สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะวันนี้พาน้องครีมนะคะ พี่โดโด้นะคะ มาแห่นะคะมารับบุญกฐินกันนะคะ มีพี่ครีมนะคะเดินตามพี่ครีม มีพี่ครีมนะคะพี่ครีมนะคะ จะให้ช้างเข้าไปก่อน แม่มะริ แม่มะริคนสวยก็มานะคะ สุดยอดนะคะช้างป่าเดินขบวนนะคะ อ่าท่ามกลางแม่ไม้อย่างนี้เลยค่ะทุกท่านค่ะ อ่าเรื่องๆนี้พี่ครีมนะคะพี่ครีมของเรานะคะ อ่า อ่าพี่ครีมอยู่กับพ่อโดโด้เลยนะคะอยู่ใกล้กันแล้วนะคะตอนนี้ ขบวนจะอยู่ข้างหน้านู้นเลยนะคะ นี่ นี่ อ่าพ่อครีมเอาพ่อครีมพี่ครีมเดินใกล้กับพี่โดโด้แล้วนะคะสุดท้ายก็ได้เดินด้วยกันแล้วนะคะ ครีมจ๋าหนูไปเต้นเหรอลูก ขึ้นมาแล้วลูก มังกร ขึ้นมาใกล้ช้างเราได้ ฮาโด อ่าน้องครีม อยู่ใกล้กับพี่โด เย้ ควานน้อยควานน้อย <laughs> นั่งไม่ค่อยเป็นนะ นั่งกับพี่ครีมนะ อ่านั่งกับน้องครีมอ๋อน้องครีมเป็นน้องใช่ไหม อ๋อหนูอายุเท่าไหร่ แปดปี
วัดเตี้ยตัวเดียวนะไปไปวัดไป ไปวัดเตี้ยเลี้ยวขวา
สาวครีมตาหวานของแม่ พ่อโดนะคะ ไป ครีมแอบหน่อยครีม ว้าย
เต็มไปด้วยต้นไม้ข้างทาง แม่นักกีเล่นขี้ตมใส่ จกอีกแล้วจกขี้ตมอีกแล้ว
โอ้ ลักกี้ <laughs> ผู้คน <laughs> ถึงแล้วนะคะ เข้ามาเขต บริเวณวัดแล้วค่ะนะคะ
แม่ลักกี้เล่นให้ทีหลัง
ตัว
ตอนนี้นะคะขบวนช้างก็เดินเข้ามาใน
อาจจะเข้าห้องน้ำ ห้องท่า เรียบร้อยก็เรียนเชิญเจริญพร
เขตวัดป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่านขานะคะ
มา รอตรงที่ประรำพิธี
เดินมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ในลำดับต่อไป อาจจะได้มีพิธีการยกธงชัย
นะคะจะเป็นข้างในนะคะ
คำว่ายกธงชัยนี่ความหมายทางภาษาบาลีเรียกว่า
ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญกับ
อรหันทชะ สาตกะ
สายบุญทุกๆทท่านเลยนะคะที่มา
ถ้าธงหลายอันเขาเรียกว่าสาตกานิทชะสาตกานิ
ร่วมกฐิน ในงานนี้นะคะก็
เพื่อเป็น
ขอให้ทุกๆท่านนะคะมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ยกธงชัยความหมายนั้นหมายถึงว่าเพื่อเป็นการประกาศแห่งความชัยชนะ
สมหวังทุกๆประการนะคะ
ชัยชนะแห่งความตระหนี่ชัยชนะในความที่ เรามีจิตตั้งมั่น ศรัทธาในพระพุทธศาสนา
สวัสดีค่ะ
เขาบอกว่า เป็น